สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องสมบัติของอากาศไปแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องส่วนประกอบของอากาศกันค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของอากาศเป็นยังไง งั้นเรามาทดลองกันเลยค่ะ นำมือที่แห้งนะคะ เข้าไปในถุง สัมผัสกับพื้นผิวของถุง จากนั้นเราสะบัดถุงเพื่อให้อากาศเข้าไปในถุง เมื่ออากาศเข้าไปในถุงแล้วนะคะ เราใช้หนังยางรัดปากถุง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะนำไปแช่ในกระติกที่ใส่น้ำแข็งไว้ค่ะ ประมาณ 10 นาที ระหว่างที่รอเราไปเรียนเรื่องส่วนประกอบของอากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของส่วนประกอบของอากาศ นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ในอากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน 78% แก๊สออกซิเจน 21% แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆอีก 1% ค่ะ อากาศประกอบด้วยแก๊สหลายชนิด เช่น แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไนโตรเจน และแก๊สอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของไอน้ำ ฝุ่นละออง เขม่าวควัน และเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เจือปนอยู่ด้วยค่ะ อากาศเป็นของผสมที่มีลักษณะเป็นเนื้อเดียว ประกอบด้วยแก๊สชนิดต่างๆ และไอน้ำ อากาศที่ไม่มีไอน้ำผสมอยู่ เรียกว่าอากาศแห้ง ส่วนอากาศที่มีไอน้ำผสมอยู่ เรียกว่าอากาศชื้น โดยทั่วไปจะมีไอน้ำผสมอยู่ประมาณร้อยละ 0-4 ของอากาศทั้งหมด ไอน้ำมีความสำคัญมาก เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางลมฟ้าอากาศ เช่น ฝน ลม พายุ ฟ้าแลบ ฟ้าร้องเป็นต้นค่ะ อากาศที่ไม่มีไอน้ำผสมอยู่ เรียกว่าอากาศแห้ง อากาศชื้นจะมีไอน้ำผสมอยู่ร้อยละ 0-4 ของอากาศทั้งหมดค่ะ ต่อไปเราลองมาทำแบบทดสอบกันนะคะ โดยนักเรียนต้องเตรียมกระดาษ ดินสอ เพื่อที่จะมาทำแบบทดสอบนะคะ ข้อที่ 1 ในอากาศมีแก๊สไนโตรเจนผสมอยู่เท่าไหร่ กอไก่ 21% ขอไข่ 40% คอควาย 65% และงองู 78% ค่ะ นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ข้อที่ 2 ในอากาศมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ในลักษณะใด กอไก่ หิมะ ขอไข่ ไอน้ำ คอควาย น้ำฝน งองู น้ำค้าง ข้อที่ 3 อากาศที่ไม่มีไอน้ำผสมอยู่เลย หรือมีน้อยมาก เรียกว่าอะไร กอไก่ อากาศชื้น ขอไข่ อากาศดิบ คอควาย อากาศแล้ง งองู อากาศแห้ง ข้อที่ 4 สาเหตุที่ทำให้เกิดลม พายุ ฟ้าแลบฟ้าร้องคืออะไร กอไก่ เมฆ ขอไข่ ไอน้ำ คอควาย ความร้อน งองู ดวงอาทิตย์ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ ในอากาศมีไอน้ำผสมอยู่ร้อยละเท่าไหร่ กอไก่ 0 ถึง 4 ขอไข่ 5 ถึง 8 คอควาย 9 ถึง 12 และงองู 13 ถึง 15 ต่อไปเรามาดูเฉลยกันนะคะ นักเรียนจะถูกกันกี่ข้อเอ่ย
เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาที มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง สรุปผลการทดลอง เราจะเห็นได้ว่าในถุงนะคะ จะมีไอน้ำส่วนประกอบของอากาศ ก็เลยประกอบด้วยไอน้ำและแก๊สต่างๆค่ะ